สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบครับ 7 มิถุนายน 2565 นำข่าว 4 ทุ่มมาเล่าสู่ฟังครับสำหรับวันที่ 7 มิถุนายนวันนี้นำเรื่อง 7 โรคหน้าฝนที่ควรระวังมาเล่าให้ฟังครับ และ 3 ภัยสุขภาพที่เกิดในช่วงหน้าฝน มีอะไรบ้างครับไปชมในรายละเอียดในคลิปครับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับจะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 7 มิถุนายน 2565 จาก กรมควบคุมโรคนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคเขาบอกว่า 7 โรคหน้าฝนที่ควรระวังก็มี 1. โรคติดต่อทางระบบ หายใจนะครับ ก็เป็นพวก ไข้หวัดใหญ่นะครับ โรคปอดอักเสบทำนองนี้ครับ มีอยู่2โรคนะครับ โรคติดต่อทางเดินหายใจนี่ เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ โรคปอดอักเสบนะครับสำหรับไข้หวัดใหญ่นี่มีวัคซีนฉีดนะครับ ในกลุ่มเสี่ยง ต่างๆเขารณรงค์ฉีดกันอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหานะครับตอนนี้ สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับเอา2โรคแล้วนะครับสำหรับ7โรคใน ที่ต้องเฝ้าระวังในหน้าฝนนะครับ ต่อไปเป็นโรคติดต่อจากการสัมผัสนะครับ ก่อนนับเป็นโรคที่3ก็มีโรคมือเท้าปากนะครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับ โรคที่4โรคฉี่หนูครับหรือว่าโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับก็ระมัดระวังนะครับ4โรคแล้วนะครับที่ควรระวังในหน้าฝนแล้วก็ต่อไปเป็นโรคที่5เป็นกลุ่มโรคที่นำโดยยุงลายก็มีโรคไข้เลือดออกโรคที่5โรคที่6โรคไข้ปวดข้อยุงลาย หรือชิ คุณ กุนย่านะครับ โรค ที่7โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าอันนี้คือ7โรค ที่มาในหน้าฝนให้ระมัดระวัง นะครับ โดยเฉพาะเรื่อง กลุ่มโรคที่ติดเชื้อนำโดยยุงลายนี่ไข้เลือดออก โรคปวดข้อ ชิคุนกุนย่านะครับแล้วก็ โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าให้ยุงลายกัดนะครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกำจัดลูกน้ำเททิ้งทุกสัปดาห์ก็ว่ากันไปอย่าให้มีน้ำขังตามบริเวณบ้านและภายในบ้านเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันทุก7วันทำนองนี้ครับเอาละครับนี่คือ7โรคที่ต้องควรเฝ้าระวังในหน้าฝนนะครับ ส่วน3ภัยสุขภาพ ก็ประกอบด้วย การบาดเจ็บและการเสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าอันนี้ระวังครับ โดยเฉพาะใน ขณะที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝนตก มีฟ้าร้องอะไรทำนองนี้อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งครับมีโอกาสโดนฟ้าผ่าได้นะครับระมัดระวังนะครับภัยที่1ภัยที่2อันตรายจากการกินเห็ด ในหน้าฝนเนี่ย มักจะมีคนกินเห็ดเข้าไปแล้วเป็นพิษเบื่อเห็ด ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับ กินเห็ดเข้าไปนะครับมีอันตราย ต้องกินเห็ดที่เคยกินและ รู้จักเห็ดชนิดนั้นจึงกินนะครับถ้าก้ำกึ่งไม่รู้จักอย่าไป นำมาปรุงอาหารรับประทานเด็ดขาดอันตรายถึงเสียชีวิตได้ครับกินเห็ดในช่วง ฤดูฝนเนี่ยมีคนเบื่อเห็ด โดนพิษจากเห็ดเยอะมาครับเสียชีวิตมาก แล้วก็อันตรายจากอันที่3ก็คืออันตรายจากการถูกงูกัดนะครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงฤดูฝน7โรคและ3ภัยสุขภาพครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ